Just Change เปลี่ยนชีวิต
ก่อนหน้านี้นะครับผมมาเป็นนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญนะครับแล้วก็ผมก็ ลาออกเราก็ไปเรียนอยู่เมืองนอกตั้งแต่จบม หนึ่ง แล้วล่ะครับแล้วก็ไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียนะครับผมเรียนที่ประเทศออสเตรเลียได้อยู่สองปีนะครับแล้วก็คุณแม่ผมส่งกลับมาเรียนอยู่โรงเรียนนานาชาติฮาโร่แล้วครับเพราะว่า คุณแม่จับได้ว่าผมไปสูบบุหรี่กับกินเหล้านะครับ ผมไปฝึกงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเป็นโรงงานเป็นโรงแรมสำหรับคนตาบอดอยู่แล้วครับชื่อโรงแรมโฮเทลโซซาน่าล่ะครับ ผมไม่เกี่ยงละครับขอให้มันมีประสบการณ์ทำนู่นทำนี่นั่นขออย่างน้อยว่าผมมีศักดิ์ศรีนะขอให้บอกว่าเอ้ยผมหาเงินได้ตัวของตัวเองนะไม่ใช่ไปขอเงินพ่อขอเงินแม่เรามาอวดอ้างไม่ใช่ นะครับผมอยากมีธุรกิจที่มั่นคงเป็นของตัวเองแล้วนะครับและ Join and Coin เนี่ยนะครับสามารถตอบโจทย์ให้กับชีวิตของผมได้นะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราเยี่ยมชมบ้านหลังแรกกันแล้วนะครับแล้วนี่ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งครับที่เรามาเยี่ยมชมในส่วนของบ้านของคุณสุกรีซึ่งเป็นบ้านที่อลังการมากครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าทำไมถึงมีบ้านหลายหลังครับ
บ้านหลังนี้นะครับมีไว้สำหรับคุณแม่แล้วก็พี่ชายแล้วก็น้องชายของผมอยู่แล้วครับ
อ๋อแล้วก็หลังนู้นแหละฮะ
ก็มีคุณพ่อแล้วก็มีผมแล้วก็มีแม่บ้านอีกสามคนนะครับ
คือแสดงว่าปัจจุบันเนี่ยมีบ้านอยู่บริเวณนี้สองหลัง
นอน ถูกต้องครับ
อ๋อแล้วคิดจะซื้ออีกไหมครับ
ก็ ในหมู่บ้านนี้ก็มีอยู่อีกสองหลังแล้วครับแต่ยังไม่ทำการตกแต่งภายในแล้วครับก็เลยยังไม่มีคนอยู่แล้วครับ
ทำไมถึงซื้อบ้านมาเยอะจังเลยฮะ
เพราะว่า ในหมู่บ้านนี้นะครับคุณแม่ซื้อไว้สามหลังนะครับเพราะว่าเผื่อพี่ชายน้องชายแล้วก็ตัวผมนะครับแต่งงานกันไปนะครับเขาจะได้แยกมาอยู่
อ๋อแยก
บ้านหลังใครหลังมันนะครับ
แยกครอบครัวไปอยู่แล้วตอนนี้ใกล้แต่งหรือยังฮะ
ถูกต้องครับ เอายังครับรอรอมีรายได้เดือนละล้านก่อนอายุสี่สิบก่อนแล้วครับแล้วค่อยแต่งแล้วครับ
โอ้โหนะครับก็จะเป็นเศรษฐีน้อยๆก่อนนะครับ
ครับผม
ก็หลังจากที่เราเยี่ยมชมบ้านแล้วนะครับท่านผู้ชมผมเชื่อว่านะครับหลายๆคนอยากจะรู้ถึงประวัติส่วนตัวของคุณสุกรีกันนะครับว่าความเป็นมาเป็นยังไงบ้างสมัยเด็กมีวีรกรรมอะไรบ้างนะครับเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่านะครับ ก็ถามในส่วนปัจจุบันเนี่ยคือหลังจากที่ เรียนจบปริญญาโทมาใช่ไหมครับช่วงนี้เป็นไงบ้างครับเริ่มเข้าสู่
อ่า ก็
Join and Coin
ครับหลังจากเรียนจบปริญญาโทมาผมก็ทำงานกับคุณแม่ของผมก่อนละครับเป็นโรงงานพิมพ์ลายผ้าแล้วก็โรงงานผลิตรองเท้าละครับ
ครับ อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มา ดูทาน เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตล่ะครับแล้วก็มาเห็น Facebook นะครับแล้วก็ดูไปดูมาเนี่ยมันมีคนมาโพสต์เกี่ยวกับตัวทำธุรกิจเติมเงินมือถือนะครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นจุดแรกในการเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์ล่ะครับ
ออนไลน์หลังจาก
ในการเสียเงินสมัครค่าสมาชิก สี่ร้อยห้าสิบ บาทก่อนนะครับ
อืม
ก่อนที่จะมาทำธุรกิจ Join and Coin ล่ะครับ
อ๋อครับผมแล้วช่วงนี้พอหลังจากทำ Join and Coin แล้วเป็นไงบ้างครับรวยขึ้นไหมฮะ
ก็รายได้ก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆครับอย่างตอนนี้ณณปัจจุบันผมก็มีรายได้เดือนละ
อืม
สี่หมื่นถึงห้าหมื่น บาทแล้วครับ
โอ้โห เยอะทีเดียวเลยท่านผู้ชม เยอะทีเดียวเลยครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นรายได้ที่ค่อนข้างเอ่อสูงทีเดียวนะครับเพราะว่าปกติถ้าคนทำงานนะครับ สี่หมื่นห้าหมื่นเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่สูงสูงในประเทศไทยเนาะ
ถูกต้องครับใช่ครับ
แล้วก็ หากธุรกิจแบบนี้ถ้าเกิดเราทำได้ดีตลอดผมว่าห้าหมื่นเนี่ยมันแตะไปถึงหลักล้านได้
ถูกต้องครับ
ในนี้คือตั้งเป้าไว้ถึงล้านไหมฮะ
ก็ตั้งเป้าไว้ว่าก่อนอายุสี่สิบปีเนี่ยผมต้องมีรายได้เดือนละล้านแล้วก็จะเกษียณหลังจากนั้นล่ะครับ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยอีกทีช่วงถัดไปดีกว่าตอนนี้คือผมอยากจะรู้ว่า เอ่อโดยส่วนตัวเนี่ยเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยตอนเด็กๆเป็นไงบ้าง
อ่า
ลักษณะชีวิตการเรียนที่เมืองนอกอะไรเงี้ย
อ่าโอเค ก่อนหน้านี้นะครับผมมาเป็นนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญนะครับแล้วก็ผมก็
ครับ
ลาออกเราก็ไปเรียนอยู่เมืองนอกตั้งแต่จบม หนึ่งแล้วล่ะครับแล้วก็ไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ
อือฮึ ครับอันนี้คุณพ่อส่งไปหรือว่าเราเราตัดสินใจที่แบบว่าเฮ้ยผมอยากไปเรียนต่อเมืองนอกเอง
เอาคุณคุณ ผมตัดสินใจที่จะไปเองเพราะว่าสาเหตุเพราะว่าผมไม่ชอบการ การลงการโดนลงโทษจากคุณครูแหละครับเพราะว่าสมัยก่อนนะครับคุณครูชอบมาตีตีผมแล้วครับ
ทำไมล่ะครับ อ๋อ ตีเพราะว่าคือเราดื้อเพราะว่าหรือว่าไง
ไม่ ผมมีเรื่องชกต่อยบ้างบางครั้งบางคราวนะครับเพราะว่าผมโดนโดนผมโดนเพื่อนเพื่อนมาแกล้งผมผมก็ไม่ยอมเหมือนกันผมก็ไปต่อยหน้าเพื่อนกลับอย่างนี้ก็มีบ้างแหละครับ
ชกต่อยด้วยเลยครับ อ๋อ ก็เลยหนีเรื่องการ ลงโทษแบบนี้ไปอยู่เมืองนอกซะเลย
อ่าใช่ครับเพราะว่าเมืองนอกเขาไม่มีการตีหรอกครับ
รู้ได้ไงครับ
เพราะว่าผมรู้แล้วครับว่าประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาไม่มีการตีโดยเด็ดขาดนะครับถ้า
อ๋อ
มีการตีเนี่ยคุณครูจะโดนลงโทษแทนนะครับ
โอ้แสดงว่าศึกษาก่อนที่จะไปแล้ว
ถูกต้องครับ
แล้วคุณพ่ออนุญาตให้ไปเหรอครับหรือว่าไง
อนุญาตให้ไปครับ
คือแบบอยากไปแกอยากจะหนีไปไปเลยอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ครับจะได้ไปเรียนภาษาอังกฤษด้วยแหละครับเพราะว่าเป็นภาษา
อ๋อจะได้ภาษา
ที่สำคัญที่สุดในโลกแล้วครับ
ไปอยู่ที่นั่นคือช่วงหลังจากเอ่อจบในช่วงมัธยมเรียนที่นั่นตลอดใช่ไหมฮะ
ผมเรียนที่ประเทศออสเตรเลียได้อยู่สองปีนะครับ
ครับ
แล้วก็คุณแม่ผมส่งกลับมาเรียนอยู่โรงเรียนนานาชาติฮาโร่แล้วครับเพราะว่า คุณแม่จับได้ว่าผมไปสูบบุหรี่กับกินเหล้านะครับ
โอ้โหคือคุณแบบหนีไปสูบหรือว่าเพื่อนชวนนะในตอนนั้น
เพื่อนเพื่อนชวนนะครับคือว่าผมผมอยากลองครับตอนนั้นตอนนั้นเป็นสมัยวัยรุ่นแล้วครับ
เป็นวัยรุ่นครับวัยรุ่นแล้วก็ผมเอ่อที่แล้วอยู่กรุงเทพไม่ไม่มีเพื่อนชวนเหรอฮะ
ครับ ก็มีเพื่อนชวนหลังจากกลับมาออสเตรเลียก็ยังสูบบุหรี่อยู่นิดนิดหน่อยๆเพราะว่าตามตามกระแสครับพูดง่ายๆครับ
มีไปกินเหล้าไปเที่ยวนู่นตอนคืนก็มีบ้างใช่ไหมฮะ
ก็มีมีบ้างนะครับ ครับแต่ปัจจุบันนี้ก็งดมา เจ็ดแปด ปีแล้วล่ะครับที่ไม่สูบบุหรี่แต่กินเหล้าก็คือแบบบางครั้งบางคราวจิบนิดจิบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่เมานะครับ
อ๋อ แล้วเอ่อช่วงที่กลับมาที่เรียนที่ฮาโลแล้วก็ยังไงฮะสองปี
ไปเรียนนานาชาติฮาโร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็ เรียนแล้วไม่ประสบความสำเร็จแล้วครับผมก็เลยคุณแม่ผมของผมก็เลยส่งผมไปเรียนต่อที่ประเทศแคนาดาล่ะครับ
ไม่ที่ไม่สำเร็จเพราะว่าด้วยการที่เราชอบหนีเที่ยวหรือว่าการติดเพื่อน
อ่า ก็มี หนีเที่ยวด้วยติดเพื่อนด้วยแล้วก็ ทีนี้เนี่ยผมเป็นคนเรียนไม่เก่งด้วยแหละครับแล้วห้องห้องเรียนมันก็มีคนมาเรียนมากกว่าสี่สิบคนแหละครับ
อืม
มันก็เลยทำให้ผมไม่ค่อยมีสมาธิสักเท่าไหร่ล่ะครับ
อืมแสดงว่าเป็นช่วงวัยรุ่นอะนะมันก็ต้องติดเพื่อนธรรมดา
อ่า ครับ
พอเรียนไปสักพักก็ย้ายไปอยู่เมืองนอกเหมือนเดิม
ใช่ครับที่ประเทศแคนาดาล่ะครับผมเรียนที่นู่นสามปีผมก็สามารถจบ
อืม แคนาดา
high school ได้ล่ะครับ
ครับแล้วตอนนั้นไปเรียน high school คือไม่มีแบบเกเรแล้ว
ไม่มีเกเรแล้วครับเพราะว่าผมอยู่ผมอยู่ในหอแล้วเขาก็จะ
ระเบียบเข้มกว่าอ๋อ
จัดเป็นระเบียบ เข้มกว่านะครับบอกว่าก็คือเหมือนกับว่าเรียนตั้งแต่แปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นจัดกิจกรรมให้ไปออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงครึ่งหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ต้องมาทำการบ้านอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งใครที่ยังทำการบ้านไม่เสร็จก็ให้ทำต่อจนให้เสร็จแล้วครับ
อืม ตอนนั้นคือแสดงว่าเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตตัวเองจากคนที่เป็นคนเกเร
ครับ
ผ่านที่แคนาดาใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ทำให้เรามีระเบียบมากขึ้น
ถูกต้อง
แล้วจากนั้นพอจบจากแคนาดาแล้วไปต่อที่ไหนต่อฮะ
ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
สวิตเซอร์แลนด์นี่คือต่อด้านปริญญาตรี
ต่อบริหารใช่บริหารการโรงแรม
อ๋อ ครับทำไมถึงเรียกการโรงแรมอ่ะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่ได้ทำเกี่ยวกับการโรงแรมเลยใช่ไหม
นะครับ อ่าสาเหตุนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบเรียนแค่ทฤษฎีอย่างเดียวแล้วเราไม่มีภาคปฏิบัติแหละครับแต่การโรงแรมเนี่ยพาให้ผมเรียนด้วยแล้วก็มีภาคปฏิบัติไปด้วยแหละครับ
อืม แล้วทำไมคุณไม่เรียนศิลปะหรือว่าเรียนร้องเพลงหรือว่าเรียนดนตรีเพราะมันมีปฏิบัติแล้วมีทฤษฎีไปด้วย
อ่าผมมองว่าการโรงแรมเนี่ยมันกว้างแหละครับเพราะว่าผมไม่ได้เรียน จบการโรงแรมมาเนี่ยเราทำโรงแรมได้อย่างเดียว จบโรงแรมมาเนี่ยทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นบริหารเรื่องการตลาดให้กับบริษัทอื่นๆได้นะครับ
อืม อืมโดยโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนเที่ยวหรือเปล่าฮะเป็นคนชอบท่องเที่ยวหรือเปล่าเพราะว่าเรียนการโรงแรมบางคนเนี่ยชอบท่องเที่ยวเราไปเรียนที่นั่นได้
อ่า ก็ก็ชอบนะครับ
อืม
ระหว่างผมเรียนอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยผมก็ได้มี การฝึกงานนะครับอยู่ประเทศสเปนแหละครับอยู่ที่
ครับ
อ่าเกาะมายอร์กาแหละครับได้ไปทำงานในครัวนะครับสี่เดือนครึ่งแหละครับ
อืม ทำอาหาร
ทำอาหารใช่ครับ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือทำอาหารเก่งมาก
ก็ จะบอกว่าผมผ่านช่วงนั้นมานานมากแล้วล่ะครับก็ยังจำวิธีการทำทีรามิทีรามิสุได้บ้างนะครับ
อ่า คือเขาสอนเรื่องการโรงแรมโดยทั่วไปแล้วการทำอาหารแล้วก็พอจบจากที่นั่นใช่ไหมฮะเรื่องการโรงแรมแล้วยังไงต่อฮะ
เป็นเป็นขนมหวาน ครับผม ก็พอจบการโรงแรมเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ได้ไป ไปเป็นทำงานโรงแรมอยู่ที่เมืองไทยนะครับไป
อืม
ไปอยู่ที่จังหวัดกระบี่แหละครับ
คือคุณแม่ให้กลับมาหรือว่าเราตัวเราเองอะอยากจะกลับบ้าน
ผม ผมกลับบ้านมาเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมไม่อยากอยู่กรุงเทพอะช่วงนั้นผมเหมือนก็ก็ยังวัยรุ่นอยู่แหละครับ
ก็ยังอยากจะอยู่ที่อื่นไม่อยากจะอยู่บ้าน
อ่า ผมก็เลยไปฝึกเอ่อไม่ได้ไปฝึกงานนะไปทำงานเลยนะครับที่จังหวัดกระบี่อยู่ที่โรงแรมระยาวดีแหละครับ
อ่า ถ้า
ก็
ที่บ้านไม่คัดค้านเลยครับว่าเอ๊ะคุณมีธุรกิจนี้นะทำไมคุณไปทำงานโรงแรมแล้วเป็นลูกจ้างเขา
อ่า ผมผมอยากอยู่ ช่วงนั้นผมอยากอยู่ไกลบ้านนะครับผมผมเหมือนแบบอย่างอารมณ์อย่างอยากแบบ
ยังยังไม่อยากอยู่ที่บ้าน
ไปนู่นไปนี่ ถูกต้องครับ
อืม
อ่าผมก็เลยไปฝึกงานตอนนั้นผมก็ไม่เกี่ยงงานนะผมผมก็เลย
อืม
จากตอนนั้นผมยังไม่ค่อยมีประสบยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ผมก็เลยไปไปทำงานที่โรงแรมระยาวดีแล้วผมก็ได้ไปเป็นไปเป็นเด็กเสิร์ฟอะครับ
อืม ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็ไม่เกี่ยงงานนะ ผมทำไปได้สัก สามเดือนครึ่งอะครับ
ครับ
จนกระทั่งผมมีความคิดที่อยากจะเรียนต่อปริญญาโทแล้วล่ะครับ
อ๋อทำไมคือคุณเรียนจบมาจากต่างประเทศแต่คุณไปสมัครงานเป็นเด็กเสิร์ฟนะฮะ
อ่าเพราะว่าผมต้องขอบอกก่อนว่าการ การที่จะทำงานโรงแรมได้เนี่ยคุณต้องมีประสบการณ์เยอะๆล่ะครับแต่
ก็มีมีพื้นฐานหนึ่งก่อน
ใช่ถูกต้องครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าผมเป็นเด็กเสิร์ฟนะครับแต่ถ้าผมมาทำไม่ได้สัก ห้าหก เดือนเนี่ยผมอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นตำแหน่งกัปตันเป็นตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการได้เร็วขึ้นมากกว่าคนอื่นล่ะครับ
อ๋อคุณไม่คิดใช่ไหมว่าคุณจะต้องล้างจานไปตลอด
ถูกต้องครับผมผมไม่คิดขนาดนั้นแหละครับ
<laughs> ไม่คิดว่าผมล้างจานเก่งมากคุณจะต้องล้างจานไปตลอดอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าเป็นประสบการณ์ดีกว่าละครับ
อ๋อเออดีนะครับผมว่าเพราะว่าหลายๆคนก็ไปสมัครล้างจานก็มีประสบการณ์เก็บรายได้ไป
ครับ
ในระหว่างเรียนก็มี
เชื่อหรือไม่ครับว่าช่วงนั้นนะครับผมมีรายได้นะครับจากเป็นเด็กเสิร์ฟมา หกพันห้าร้อย บาทผมจำได้เลยนะครับแต่
ต่อเดือนหรือว่า
ใช่ครับแล้วผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่ผมอยู่ได้เพราะว่าผมมี service charge ให้ด้วยนะครับ
อ๋อ
ก็ยังก็ยังโอเคแหละครับก็หมื่นประมาณ สักหมื่นห้าหมื่นหกประมาณเนี้ยแหละครับ
เป็นรายได้เข้ามา
เป็นรายได้เข้ามาถือถือว่าไม่เยอะครับ
ดีดีใจไหมครับได้รายได้ครั้งแรกในชีวิตเนี่ยแบบ
ดีดีใจครับเพราะว่ามันเป็นรายได้ที่ผมสามารถสร้างได้เองครับไม่ได้ไปขอเงินพ่อเงินแม่ของผมแล้วครับ
อ่าฮะเอ๊ะตอนที่เรียนที่เอ่อเมืองนอกเนี่ยมันมีการฝึกงานหรือว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยหรือเปล่าฮะหรือว่า
ถูกต้องครับ
อืม
ก็ปีแรกผมไปฝึกงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเป็นโรงงานเป็นโรงแรมสำหรับคนตาบอดอยู่แหละครับชื่อโรงแรม
อืม
Hotel Sosana แหละครับ
อืม ฝึกงานไปด้วยเรียนไปด้วย
ใช่ไปฝึกงานที่นู่นประมาณสักหกเดือนแล้วครับ
อืมหนักไหมฮะ
ก็ก็หนักอยู่ครับเพราะว่าผมพูดภาษาเยอรมันไม่เป็นนะครับแล้วคน
เออ
ที่มาพักที่โรงแรมนั้นนะครับเป็นคนส่วนใหญ่จะเป็นคนตาบอดแหละครับ
อ๋อ
วิธีการสื่อสารก็ต้องแตกต่างกันไปแหละครับ
ใช้ใช้ภาษาอะไรฮะ
อ่าผมต้องเอามือไปแตะไหล่กับเขาอะครับเขาจะได้รู้ว่าผมคุยกับคนไหนอยู่นะครับ
อ๋อ
แล้วผมก็ต้องไปเรียนภาษาเยอรมันบ้างนะครับเพื่อที่จะสื่อสารว่าเขาจะต้องการสั่งอาหารตัวไหนยังไงล่ะครับ
เออ โอ้โหคุณก็ผ่านประสบการณ์มาเยอะเหมือนกันนะดูเหมือนแบบเป็นลูกเจ้าของธุรกิจจริงๆไม่น่าจะเป็นแบบพนักงานเสิร์ฟเลยนะ
ก็ผมไม่เกี่ยงแหละครับขอให้มันมีประสบการณ์ทำนู่นทำนี่นั่นขออย่างน้อยว่าผมมีศักดิ์ศรีนะขอให้บอกว่าเอ้ยผมหาเงินได้ตัวของตัวเองนะไม่ใช่ไปขอเงินพ่อขอเงินแม่เรามาอวดอ้างไม่ใช่นะครับ
อืม อืม
ผมอยากจะเป็นเจ้าของกิจการจริงๆแหละครับ
ช่วงที่พอจบจากเออพอเราทำงานใช่ไหมเราทำงานไปประมาณสามเดือนแล้วก็ตัดสินใจย้ายไปเอ่อเรียนต่อปริญญาโทที่เมืองนอกตอนนั้นคิดยังไงครับทำไมถึงย้ายไปเรียนที่เมืองนอกเมืองไทยก็มี
ครับ ครับ อ่าครับเพราะว่า ผมมองว่าการ เรียนการสอนนะครับที่เมืองนอกเขาจะเน้นทางด้านนะครับให้ปฏิบัติมากกว่าการเรียนแค่ทฤษฎีอย่างเดียวหรอครับเพราะว่าเขาให้เรามาเรียนทฤษฎีด้วยนะครับเพื่อที่จะนำมาประยุกต์ไปใช้สถานการณ์จริงให้ได้นะครับ
อืม อืม
ผมมองอยู่อย่างว่า เวลาเราเรียนรู้เนี่ยเราไม่ใช่ไปเรียนจากคนที่รู้เพียงแค่ทฤษฎีอย่างเดียวนะครับ
อืม
เรา จะเป็นจะต้องเรียนรู้จากคนที่รู้ทฤษฎีด้วยแล้วก็ใช้มาปฏิบัติจริงได้ด้วยนะครับ
ปฏิบัติด้วยอืม มีการเปลี่ยน ทราบว่ามีการเปลี่ยนสาขาการเรียนด้วยเพราะว่าตอนแรกเรียนปริญญาตรีการตลาดเอ้ยการโรงแรมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เปลี่ยนไปเรียนโทการตลาด
ถูกต้องครับ
อันนี้มุมมองแสดงว่าเรามองอนาคตยังไงครับทำไมถึงเราถึงเปลี่ยนสาขาไปเลย
เพราะว่าการตลาดมันคือทุกอย่างแหละครับไม่ว่าเราจะทำทำอาหารกินทุกธุรกิจไหนครับเราต้องใช้การตลาด
อืม
ทางนั้นนะครับผมก็เลยมาเปลี่ยนมาทำการตลาดซะดีกว่า
อันนี้เอ่อคุณพ่อแม่เป็นมีส่วนไหมครับในการเรียนปริญญาโทครั้งนี้ มีส่วนในการให้แนวคิดว่าเอ้ยคุณต้องเรียนการตลาดมานะเพื่อจะมาพัฒนาบริษัทอะไรเงี้ย
ก็มีมี ก็มีสืบสวนด้วยนะครับเขาก็ช่วยแนะนำให้เรียนการตลาดแล้วผมก็เห็นด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมก็สามารถนำการตลาดที่ผมเรียนมาเนี่ยมาประยุกต์ใช้ได้จริงไม่ว่ากับที่บ้านแล้วก็กับที่ Join and Coin ด้วยนะครับ
อ๋อครับแล้วทราบมาว่าในกิจกรรมระหว่างเรียนมีการไปวิ่งแข่งมาราธอนด้วยไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยนะ
ถูกต้องครับระหว่างที่ผมอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับผมได้ไปเดินขึ้นเขานะครับจากเมืองเซียไปซีเนานะครับใช้ระยะเวลาสามสิบกิโลนะครับกว่าถึงเส้นชัยนะครับ
สามสิบเอ็ดกิโล
ใช่ครับแต่ผมเป็นคนที่แบบ สู้ไม่ท้ออยู่แล้วนะครับ คืนคืนแม้มันจะช้ากว่าคนอื่นนะครับผมก็ถึงเส้นชัยได้นะครับผมใช้ระยะเวลาประมาณสักหกชั่วโมงยี่สิบแปดนาทีนะครับ
คือคุณเป็นคนที่แบบเป็นนักกีฬามากใช่ไหมเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬานอกจากกิจกรรมเล่นกีฬาแล้วอย่างอื่นมีไหมฮะ
ใช่ครับ อ่า อ่านอกจากกีฬาแล้วนะครับผมก็ มีเล่นฟิตเนสด้วยนะครับสมัยที่ผมเรียนอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
อ๋อโดยโดยเพื่อนกลุ่มเพื่อนๆคือชอบกีฬาอยู่แล้ว
ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อ แล้วปัจจุบันพอหลังจากที่กลับมาจากเอ่อเมืองนอกเนี่ยคุณยังมีไปแข่งมาราธอนอะไรอีกไหม
อ๋อก็มีไปวิ่งแข่งมาราธอนที่กรุงเทพนะครับก็ใช้ระยะเวลาสักสี่สิบสองกิโลนะครับ ก็ปล่อยตัวไปตีสองนะครับผมถึงที่นู่นก็ ประมาณเกือบแปดโมงเช้าแล้วครับ ก็ใช้ระยะเวลาสักแปดชั่วโมง
ตีสองถึงแปดโมงเช้าคือไม่ได้พัก
ก็พักนิดเดียวอะครับพักดื่มดื่มน้ำนิดหน่อยเดินเดินนิดหน่อยแหละครับแล้วก็วิ่งวิ่งต่อ
ได้ได้ตอนตอนนี้ได้ไม่กี่รางวัลแล้วฮะ
ก็ประมาณ ห้าหก รางวัลแล้วนะครับ
แล้วคิดว่าจะแบบเออผมจะเป็นนักกีฬามาราธอนแล้วทำธุรกิจไปด้วยหรือเปล่าฮะ
ก็เอาเป็นว่าวิ่งเพื่อสุขภาพดีกว่านะครับเพราะว่าบางทีเราใช้ระยะเวลาวิ่งนานไปหน่อยนะครับเรามันจะสูญเสียทางด้านหัวเข่านะครับผมก็เลยเน้นว่าเอ้ยปัจจุบันนี้ผมก็วิ่งอยู่ตลอดนะอาทิตย์ละสามถึงสี่ครั้ง
เออ อืม อืม ก็วิ่งเป็นการออกกำลังกายแทน
ใช่วิ่งวันละสี่กิโลแหละครับ
อ่าพอเรียนจบปริญญาโทแล้วกลับมาเมืองไทยเนี่ยเออเริ่มทำอะไรก่อนฮะ
ก็ มาทำงานกับที่บ้านก่อนละครับ
ครับ
ไปที่บ้านก็เป็นโรงงานผลิต พิมพ์ลายผ้าแล้วก็ผลิตรองเท้าละครับ
อืม
แล้วก็ระหว่างนั้นนะครับผมก็เป็นคนชอบชอบเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับแล้วระหว่างที่ว่างจากการทำทำช่วยงานกับที่บ้านนะครับผมก็เป็นคนชอบพูดคุยกับคนบนโลกออนไลน์นะครับจนกระทั่งผมได้มาเจอธุรกิจเติมมือถือตัวหนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งใช้เงินลงทุนเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะมันสร้างรายได้ได้อย่างไรนะครับ
อืมคือนั่งเล่นอินเทอร์เน็ตแล้วก็เจอปุ๊บ
อ่าเจอเจอเขา
ส่งมาคุณมีเวลาว่างห้าชั่วโมงไหมอย่างนี้เหรอ
อ่าประ ประมาณนั้นนะครับว่าเอ้ยผมก็เลยอยากอยากจะรู้ว่ามันได้เงินยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ มันได้เงินจริงหรือเปล่าขอลองทำหน่อยแล้วเป็นไงบ้างครับทำไปแล้วก็ได้
อ่าครับ ประมาณนั้นนะครับ ทำไปนะครับก็ ผมสปอนเซอร์ได้เพียงแค่สองคนเท่านั้นนะครับซึ่งมันยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
ไอคนที่มาสปอนเซอร์คือคนมาจากไหนฮะมา
คนมาจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ
คือคุณไปนั่งโพสต์อย่างนี้เหรอ
อ่า อะไรประมาณนั้นนะแต่ผมคิดว่ามันมันต้องมีวิธีการอะไรที่มันถูกต้องมากกว่านี้มันน่าจะมืออาชีพมากกว่านี้นะครับ
อืม
หลังจากนั้นนะครับก็ทำธุรกิจเติมมือถือเนี่ยได้ประมาณสักสองเดือนครึ่งนะครับก็ upline คนที่ชวนผมมาทำธุรกิจเติมมือถือตัวเนี้ย
อืม
เขาไปแนะนำให้รู้จักกับเองคนที่ทำธุรกิจ Join Coin อีกท่านหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วคนคนนั้นนะครับเขาก็เลยมาแนะนำว่าจอน Join Coin เนี่ยมันดีอย่างไรนะครับแล้วว่ามันมั่นคงได้อย่างไรนะครับ
อืม อืม
ในการทำธุรกิจนี้ นะครับพอ ผมฟัง upline ท่านนั้นนะครับเขาก็บอกผมมาอย่างหนึ่งว่านะครับเขาแนะนำให้ผมไปซื้อหนังสือเรื่อง ไอ แพ็ค นะครับ
อืม
มาเรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำกันได้อย่างไรบ้างนะครับ จนกระทั่งผมเกิดความคิดที่ว่านะครับผมอยากมีธุรกิจที่มั่นคงเป็นของตัวเองแล้วนะครับ
ครับ
และ Join Coin เนี่ยนะครับสามารถตอบโจทย์ให้กับชีวิตของผมได้นะเพราะว่า Join Coin นะครับเปิดธุรกิจมามากกว่า สิบสาม ปีเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้โห ครับท่านผู้ชมครับ เริ่มจากการเป็น นักศึกษานะครับแล้วก็มาทำงานที่บ้านนะครับแล้วก็มาศึกษาธุรกิจนะครับจนได้มาเจอกับธุรกิจ Join Coin นะครับช่วงหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นเรามาทราบมุมมองและก็เคล็ดลับของการทำธุรกิจ Join Coin จากคุณสุกรีกันครับ
ช่วงหน้าห้ามพลาด
คือหลังจากที่เราเริ่มเข้ามาสู่ธุรกิจนี้เนี่ยมีคือที่บ้านเนี่ยเขาให้เราทำหรือว่าเขารู้หรือเปล่าว่าเรามาทำตรงนี้มี
เขารู้ครับแต่เขาก็ไม่ค่อยชอบวิธีการที่ที่ผมทำนะครับเพราะว่าเขาคิดว่าธุรกิจที่ผมทำเนี่ยเป็นเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่มันเป็นธุรกิจที่หลอกลวงเพราะเขาเคยได้ยินมาเยอะนะครับ
อืม
มีมีมาเตือนผมเยอะนะบอกว่าแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าผมก็ผมก็ไม่ฟังอะไรนะครับผมเพราะว่าผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่นะครับ
อืม
แต่ย้อนกลับไปนะครับปีที่แล้วนะครับหลังจากที่ผมทำธุรกิจ Join Coin มาประมาณสักปีครึ่งนะครับเพื่อนผมท่านนี้นะครับบอกว่าเป็นก่อนหน้านี้ที่เขาเคยแอนตี้กับผมนะครับเขาบอกว่า
ครับ
เขานับถือผมแล้วเพราะว่าเขาเห็นเนี่ยผมมีรายได้มากขึ้นมากขึ้น เรื่อยๆนะครับ
อืม
ซึ่งตอนแรกนะครับเขาบอกผมว่า
เห็น
เขาไม่เชื่อว่าผมจะทำได้ครับแต่ผมพิสูจน์ให้กับเพื่อนผมเห็นแล้วนะว่าผมทำได้จริง
Just Change เปลี่ยนชีวิต